อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
เขาไปว่ายน้ำด้วยกัน
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมว่าเออ
เออเห็นไปว่ายน้ำด้วยกันใช่ไหมคะ
ไปไป surfboard ครับผมไป
อ่า
surfboard กับกอล์ฟกับครอบครัวแล้วก็ญาติๆที่มาจากออสเตรเลียฮะ
อืมเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาไหมคะ
เคยเจอแล้วครับผมเคยเจอแล้วฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็เป็นคนที่น่ารักดีนะฮะนิสัยดี
อืมอืม
แล้วไม่คือพูดภาษาอังกฤษด้วยอะไร
เออโอเคกว่าคนเก่าไหม
ก็ได้มีคนพูด คืออะไรฮะ อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง <laughs>
เขาเรียกว่า แต่คนนี้น่ารักเนาะ คุณแม่ปลื้มไหมคะกับคนนี้
ครับ อันนี้มันไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้มันไม่รู้
เออแต่คุณแม่ได้เจอแล้วใช่ไหม
ก็ เจอหรือเปล่า มั้งครับ
แต่ที่เราไปเล่น
น่าจะนะ
surfboard คือครอบครัวเขาไม่ใช่ครอบครัวเราใช่ไหมครอบครัวผู้หญิง
ไม่ฝั่งญาติทางไม้ไม้คือญาติมาจากออสเตรเลียไม้ก็เลยพาไปพวกแบบ
อืม
surfboard พวกอะไรเงี้ย
อืมอืมแต่พ่อแม่เราไม่ได้ไป
พ่อแม่ไม่ได้ไปครับ
อืมเป็นไงบ้าง
มีแต่วัยรุ่นมีแต่เด็กๆอะไรเงี้ยฮะ
เป็นไงบ้างคะกับเห็นเห็นเราเพิ่งมาอัพรูปลงกับพี่ชายด้วยหลังจากที่ไม่ไปหาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเป็นการสานสัมพันธ์ในตัวไหมคะ
คือจริงๆคือจริงๆด้วยความที่เอ่อ คือคนเราพอโตเนี่ยมันจะเริ่มรู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา
อืม อืม
ก็คือ มันอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละฮะก็คือครอบครัวเราเนี่ยแหละฮะแล้วก็ คือมันมันก็เริ่มคิดได้แล้วก็คิดว่าแบบ ไอ้เรื่องสมัยเด็กๆที่ทะเลาะกันหรือพูดคุยกันหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบเด็กๆและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พี่น้องจะไม่มีแบบปากเสียงหรือแบบข้อขัดแย้งกันเป็นไปไม่ได้
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่า คือ อดีตก็คืออดีตปัจจุบันก็คือปัจจุบันแล้วตอนนี้ผมก็
อืม
คิดว่าครอบครัวสำคัญที่สุด
โอเคตอนนี้เราปรับความเข้าใจกันหรือว่าคุยกันยังไงคะถึงได้แบบไปดูหนังดูหนังกันเออ
ไม่ได้ปรับเลยครับไม่มีใครปรับอะไรเลยครับแค่แบบว่าอยู่ๆก็แบบ แค่คนหนึงลุกขึ้นมาแบบพูดว่าเอ้ยดูหนังไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออไปดูหนังกันอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมันมันเพิ่งตลกว่า
ด้วย
เพิ่งมาคิดได้ว่าเอ้ยนี่มันเป็นครั้งแรกที่เราดูหนังกันอะไรเงี้ยฮะ
บอกได้ไหมว่าใครเป็นคนชวนดูหนังกอล์ฟหรือว่าไมค์
เออ
จริงๆตอนแรกก๊อฟบอกว่าเออดูหนังดีกว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนพูดลอยๆขึ้นมาผมก็แบบ เออก็ดูด้วยดีกว่าว่างๆอยู่คืนนั้นอะไรเงี้ยก็เออดูด้วยอะไรเงี้ยฮะอืม
รู้สึกโล่งใจไหมคะที่แบบเราได้เคลียร์กันสักที เหมือนเคลียร์โดยปริยายที่ไม่ต้องคุย
ก็โอเคก็โอเคนะครับผมเป็นความรู้สึกที่ดีที่แบบว่า คือจริงๆมันเคลียร์มานานแล้วจริงๆแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเริ่ม
เริ่มก่อนเริ่มคุยกันก่อน
ใครจะเริ่มทักทายใครจะเริ่มแบบ
อืม
คือทั้งสองคนเป็นคนขี้อายอ่ะ
อืม
คือไม่ได้เกลียดกันไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่า ด้วยความที่เหมือนกับว่า คือ ไม่กล้าพูดเพราะเขินความเป็นผู้ชายด้วยกันมันแบบมันเขินที่จะแบบพูดกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ เออแต่พอตอนนี้มันมันทิ้งไอ้ตรงนั้นออกไปมันก็เลยกลายว่าแบบเออก็คุยกันได้สบายไม่มีอะไรเลยนะอะไรเงี้ย
พ่อแม่หน้าบานแล้วสิคะลูกสองคน
ใช่ใช่ใช่พ่อแม่ happy มานานแล้วครับ
อ่ะไม้ถามเรื่องสัญญาแกรมมี่นิดนึงเห็นว่าก๊อฟไปต่อแล้ว แต่ไม้ไม่ได้ต่อ
เออเรื่องสัญญาไมค์ก็ยังตอบคำตอบเดิมคือไมค์ก็ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดพวกนี้คือจะให้คุณพ่อเป็นคนคุยซะมากกว่าคือตอนนี้ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครรู้อะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยฮะ
มันทำให้อัลบั้มแบบชะงักไปเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไง
เปล่านี่ครับเพราะว่าจริงๆไมค์ก็ไม่ได้ทำเพลงมาก็สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ คือไมค์ค่อนข้างที่จะหันมาสนใจเรื่องของการแสดงซะมากกว่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ หันมาชอบการแสดงอยากแสดงมากขึ้นกว่านี้ซึ่งคาดว่าปีนี้เนี่ยก็ น่าจะ น่าจะมีเรื่องของการแสดงมากขึ้น
อย่างนี้มีทางค่ายละครหรือว่าทางช่องเหมือนแบบว่าทาบทามไปบ้างหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆก็มีมีคนติดต่อเข้ามาบ้างนะครับผมแต่ว่าคือตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่มันเป็นเหมือนเรียกว่าได้ว่ามันเป็นรอยต่ออะไรครับซึ่งก็ ยังยังยังบอกอะไรไม่ได้มากครับ
แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะไปเซ็นกับทางช่องใดช่องหนึ่งมากกว่า
ครับ เรื่องเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ยผมผมไม่รับรู้ผมรับรู้เฉพาะว่า ชิ้นงานนั้นผมต้องทำอะไรซะมากกว่านะฮะถ้า เรื่องสัญญาเนี่ยต้องไปถามพ่อผมนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีช่องไหนมาจีบจีบเราบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีใครมาจีบนะฮะคือทุกคนน่ารักและทุกคน nice กับผมหมดเลยฮะ
อืมวันนี้มีผู้หญิงมาจีบไหมคะวาเลนไทน์แล้ว
เออ ก็อยากให้มาจีบอยู่นะครับแต่ว่า ปล่อยๆมันไปเถอะฮะคือตอนนี้ก็มีเรื่องงานให้ปวดหัวแล้วก็เรื่อง ต่างๆนานาให้ต้องโฟกัสไงก็อยากจะ ปล่อยเรื่องตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
โสดโสดเหมือนเดิม
ครับผมครับ
อืม
นะไม่มีอะไรแล้ว
อย่างพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเรา
เออ
ผมก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีแล้วฮะ
ก็อยู่กับครอบครัวเนาะ
<laughs> อืมอยู่กับครอบครัวก็ได้หรืออยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ถามถึงรากคูณสองตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ลากบุญสองตอนนี้นะครับก็คงอาจจะแค่รอคิวไมค์กับมาร์กี้ให้ตรงกันให้ได้มั้งครับ
แต่อันนี้คือรับเล่นแน่ๆอยู่แล้ว
มีชัวร์
ครับผมก็ให้ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันดีกว่า
ก็คือบทอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแต่คิว
ยังไม่รู้
อืมอืมเห็นไหม
เออ
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
เดี๋ยวนะพี่
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว